มีปะทำไมมันไม่มีวะมันไม่เดือดเหรอมออะไรเดี๋ยวนี้ ว้า
เขาไปโดดเขาไปโดดตรงนี้กันนะ
เฮ้ยมีมันมันแยกไปมันแยกไปมันแยกไป
โดดเชสเตอร์
ออฟตรงนี้มี
ไกลๆไกลๆเพื่อนไกล
ตรงมาร์คเหลืองมีตัวหนึ่ง เหลืองหนึ่งตัวออฟ อืมได้เปิดลูกรักกูแล้ว
อุ้ย มาทีเดียวด้วย
ไปมาร์คเหลืองทาง
ใช่ครับผมเห็นลอยไปหนึ่งตัว
พี่เจมันใช่
ใช่ ลอยไปหนึ่งตัวตรงนั้นนะ
ทำไมผมได้ยินเสียงทางนี้วะ
ที่อื่นหรือเปล่าแต่ตรงนั้นมันมีหนึ่งตัว
เหมือนได้ยินเสียง เอ เค บ้านนี้เลย
ๆเอาเลยไหมล่ะ <laughs> คูณหกเหลือครับ ในโกดังโกดังใหญ่ครับคูณ
เบอร์อะไรครับ
วาง
มีนะมีนะ
แปดด้วย
พี่แฟดให้แฟดให้ แฟดแล้วแฟดแล้ว อยู่ในห้อง
สองตัวนะสองตัวนะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมว่าเก็บคุณหกมาหน่อยเพื่อนผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนช้าก่อน
ตายตาย
โอเคโอเค
เอ้า
เอาหมดเตียนี่ว่าไม่ต้องแล้ว
เหี้ยนี่บอด
อ๋อยังมีอีกเหรอครับ
ดูว่ามึงเชิงมึงเชิงบอทนะครับ
ไม่ไอตัวข้างบนนะโค้ด
อ๋อ
ว่าแล้วได้ยินเสียง เอ เค
อ่าตรงนั้นหมดยังครับ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
น่าจะหมด
น่าจะได้
โอเคครับ
พี่มาผิดปะเนี่ย พี่เจ
ไม่รู้ว่าแต่วิเห็นไปทางนั้นตัวหนึ่งนะ
เดี๋ยวผมไปดูให้นั่นแหละ
เออ
อ่าเพื่อน อ่าเอาเลย
โอ้คุณแปดเลยเหรอ
ครับ
ใครคนหกเปล่าคุณหกเหลือนะ ถือไปให้ เอาไปคุณหกเปล่าน้อง
เอาเอา
เฮียเล่นตาแอร์มือแข็งที่เป็น เอาตัวเอาแล้วมั้งพี่อาจจะมาผีก็ได้มั้ง
ประตูยังไม่เปิดนะ
น้องผมน่าจะมาผิดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถไม่เหลือเลยเหรอ
มีอยู่นะเพื่อน เดี๋ยว มาร์คฟ้าน่าจะมีอยู่
มีคนเหรอเพื่อน
เชสเตอร์ อืมเชสเตอร์มีคน
ขับเลยครับ
พี่ครับ เอาเจอเชสเตอร์เลยครับมาของพี่เชสเตอร์มา
คูณหกอยู่
ผมเชสเตอร์ก่อน เฮ้ยเนี่ย smoke เนี่ย
ครับ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกหนึ่ง เฮ้ยมีอีกตีหนึ่ง มีอีกตีหนึ่ง
เห็นแล้วได้ยิน
มันเหมือนยิงตี้ไกลๆอ่ะ อ๋อบ้านนั้นบ้านนั้น
เจ็บเจ็บสามเมตรสามเมตร
หลังต้นไม้เพื่อนหน้าผม
ตัวไกลตัวไกลเจ็บแล้ว
โอ้โหสุดยอด รีเฟกรีเฟกไอตัว
เฮ้ยมันล้อมนะ
รีเฟกอะไรนะเออ
ไม่มียาเพื่อนขอยาหน่อย
โอ้โหเหี้ยเอ้ยตัวอยู่บ้าน
โอ้ยเฮ้ยเข้าหัวเลยมันเกินไปละ เอามีนี่ยิงเข้าหัว
เจ็บแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงเป็น
แป๊บนึงครับ
ตัวบ้านเจ็บ
ใครเนี่ยมึงอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
คนในต้นเรามีตัวนะเจ็บแล้ว
ลุกได้
ทุบได้ปัญหาจะให้ให้เขาชาร์จได้เปล่า
ได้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  เบอร์สี่มียาป่ะครับ
ตีไม่ตายพี่
มีอยู่ครับมี
ขอสักก้อน
หมวกแตกเลยอ่ะมันมันเอามินิยิงผมหมวกแตกเลยเกินไป
ขอยาหน่อยครับ
ดูดิ
อ่า ตัวต้นไม้ อ๋อ
ในรถต้นลองยังมีอยู่เลยอ่ะ
ไม่ไม่มันไม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคนละตัว
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
โอเค
มันรถต้นลองมีอยู่
บ้านนั้นตัวเดียวนะบ้านนั้นตัวเดียวนะไปย้ำมันได้นะไอ้นั่น
รถต้นลองหลังทางยังมีอยู่นะ
หลังต้นไม้เจ็บ
ด้านหน้าตาเรา
ที่ตัวบ้านฟ้าเมื่อเมื่อมีคนเคาะผมมา อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยตัวเคาะเนี่ย
พี่เจ
มันอยู่บ้านเหมือน
กูทิ่มแค่นั้น
บ้านที่มันเป็นดาดฟ้าชั้น
เอ๊ะไอ้ที่
ผมทิ่มเอง
เดียวอะ
ถอยหลังผมยังอยู่ปะ
บ้านเนี้ย
ไม่รู้เดี๋ยวพี่ไปทิ่มให้นะครับ
จริง
คุณหงิดละไอ้เหี้ยเวง เวงในวันเนี้ย
นี่ไง หน้า
เฮ้ย
ใช่บอท
เอ้า
เดี๋ยวบ้านน้องเพื่อนใช่ไหมครับ เหลือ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 
อ่า น่าจะบ้านนี้นะเพื่อน เฮ้ย มีตัวชิดเหรอ
โอ๊ยโอ้โหพี่
นี่ไง
ชิดบ้าน
โอ้ไอ้แค่นี้
เอ้ยไม่ใช่
บาท
น็อกเลย โอ้โห
เออ
ซ้ำด้วย
เฮ้ยบนบ้านตัวหนึ่งได้ยินปะ ผมได้ยินตั้งนานแล้วนะผมนึกว่า เสียงบอท
ไหนเพื่อน เพื่อนรอผม
มีตัวอ้อมไกลๆมา
พี่พี่มีเน็ตปะพี่มีเน็ตปะพี่ภาษามีเน็ตปะ
ตรงไหนอะ
ปาเน็ตไปกำแพงอ่ะตายเลย
ฮะ
ดูกันอยู่ไม่ตรงสโมกอ่ะ ที่พี่ยิงน็อกอ่ะ
ยอดระเบิดไปแล้ว โอเต้
เออ เอาแล้วเสียงข้างบนคือใครวะ
อ่า ตัวนี้แหละ น่าจะกระโดด
เสียง
มีอยู่หกร้อยอ่ะเพื่อน
มีเจ็ดร้อยเก็บศพแล้วก็ได้เพื่อน
เดี๋ยว
เหมือนเราต้องมาเคลียร์เลยนะเรียกเรียกเข้าบ้านนะ เออเรามาเคลียร์ตรงนี้
เนี่ย สองคัน
ตอนนี้เพื่อน
สอง ที่ออก
อืม เพื่อนสั่งเลยเพื่อนเดี๋ยวผมนี่นี่ให้ผมให้
โอเคครับ
เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
ได้สองคนพอดี
น็อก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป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 
ตรงไหนครับ
เก
น็อกแล้วเพื่อนิ
นขออย่างนี้ใครจะวัดด้วยเนี่ย
เฮ้ย มี
มันมีอีกตัวเหรอไอ้สัตว์
ในเมืองอ่ะ
กูยิ่งคือคึกอยู่ด้วยตอนเนี้ย
บอดบอดตัว
มันฉุนเฉียวอยู่ไอ้สัตว์กินศพน้องกู แล้วกัน ในเมืองแค่ไปตัวนึงอันนี้ไง ไม่โดนหัวได้ไงวะ
ถ้ามันสไน
เจอตัวครับ
หงายเลย
ยิงแล้วเพื่อน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูนึกว่าบอทตอนแรกอะ
ชิดเหรอครับ
ตัวชิดน้องแล้วครับน้องแล้วน้องแล้วน้องแล้ว
แม่งหันมาสวน
โอเคครับ
หันมาจะสวนด้วยนะ
เฮ้ยมันชุบเพื่อน
เฮ้ยมันยิงแฟร์
ตัวกูสอยแน่มึง
ตรงนี้เพื่อนตรงนี้
Check my mark.
เห็นตัวเดียวนะ
ตัวฮูกใช่ปะปวดตัวฮูกใช่ปะ
อ่าน่าจะขึ้นไปนี่แล้วไอ้จิ๊กซอว์ครับ
ขอเก็บตะมกโดดขึ้นก่อน
บ้านนี้น่าจะบ้านนี้
Enemy location confirmed.
โอ้ไม่มีตะมกไม่มีกระสุนเลย เดี๋ยวเราอาก็ได้ไว้เฮีย เทรดปืนเทรดปืน
เพื่อนมันลงมาแล้วเพื่อน
อยู่บ้านไหนครับ
อ่าเดี๋ยว mark ให้ครับ แถวบ้าน mark ฟ้าเลยครับ
นี่ผมขอสอยเพื่อนก่อน สอยเพื่อนก่อน
จริงแล้วเหรอ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ใช่เหรอโอ้โหที่ลงไวยังวะ
อ้าวทำไมแฟร์เขียวอยู่อ่ะ หายไปแล้ว
ผมเดินมาแล้วนะ มีรถมา
มันขับออกหรือเปล่า
น่าจะ
มันขับออก ขึ้นเขามาเก็บของเหรอ
ยังอยู่จิ๊กซอว์ เห็นตัวเดียวนะครับ
โอเคโอเคโอเคผมอ้อมหลังแล้วผมผมอ้อมหลังแล้ว
เห็นมีตัวขึ้นเขาด้วยนะเพื่อนระวังนะไอ้รถอะ
ใช่ใช่นะผมเพิ่งผมผมเพิ่งขับมาแล้ว ดูเก็บศพนี่แน่เลย เฮ้ยมือแข็งว่าไอ้เหี้ยหนาว นี่ไงรถจอดอยู่หน้า หน้าผมเลย ใช่เหรอวะใช่รถคันนี้เหรอวะเฮ้ยนี่ไงหลังผม โอ้โดนหลังไอ้เหี้ยมาตรงนี้ได้ไงวะ โอ้มันไม่ออกมาจากมุมกูเหรอวะ
นัดหนึ่งสองนัดเพื่อน
น้องผมต้องไปโดนล่า
กำลังวิ่งขึ้น
ปั๊มยาอยู่ครับ
ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมเล่นข้างล่างให้มีตัวอยู่ข้างล่าง
ไอ้เหี้ยมันอ้อมหลังกูได้ไงวะไอ้เหี้ยรถมันก็อยู่ข้างหน้ากู อ๋อ
หลังหินเลยครับ
Enemy location confirmed.
แม่เสียงก็ไม่ได้ยิน ผิดปะ โอ้ยหนาวปรับแอร์ก่อน เอาไปเลยตอนนี้เรื่องการละหนาว มือแข็งได้หมดเลย เป็นแมวกูนอนตัวคนเลยเนี่ย
ไม่มีตัวงูเนี่ย
พี่ว่าแล้วมันต้องมาเก็บของไอ้เหี้ยพี่ดักหมดแล้วมันวิ่งอ้อมเอาพี่ตอนไหนวะ งงเลย ตายยังอ่ะ
เหลืออีกตัว เฮ้ย จิ๊กซอว์เหรอ จิ๊กซอว์นี้
Enemy location confirmed.
ตึกซ้ายสุดเหรอ เอาเจ้าคุณแปดพี่ช้าก่อนได้เหรอมองหินนะ มาศพให้ ไหนวะแป๊บนึงนะ ผมเบอร์สี่ออฟอ๋อออฟ ลงมาไกลแล้ว
ตึกนี้
อยู่ตึกนี้ไหม
ไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยผมผมผม สองสี่อยู่ไหน
บ้านเล็กเหรอ
มันไม่หนีไปแล้วเลย
น่าจะ
แม่งเอ้ยสายกูสายยิงมาตั้งสิบคิว แม่งลากกู เทพกูไปไหนวะ เอ็ม เค สิบสี่ออฟเล่นป่ะ
เบอร์สองขับรถมานะ
เนี่ย เอ็ม เค สิบสี่มันมีออฟ ไปดรอป
ไปเลยครับ
ไปด้วย
ขับเลยพี่ไปไหนขับเลยพี่
นะครับ ขึ้นไปเลยผมเอารถไป รู้สึกว่าเหมือนมันแอบอยู่ในจิ๊กซอว์เลยวะ
ไอตัวสุดท้ายอ่ะ ไอตัวเศษอ่ะ
ใช่ครับ สุดท้ายนะ
หึ
ตรงภาษาได้ยินเสียงเหรอ
ตายครับ
อืม เพราะว่ามันต้องอยู่ในเมืองอะแหละไปไหนไม่ได้หรอก
ติ๋มตั้งนานอะ
โอ้ย อืม